ไฟเป็น แอล อี ดี หน้าหลัง แบบ สามารถเพิ่มได้ ได้ครับปกติมันจะเป็นสองลูก แต่พอดีเรามาลูกเดียว
คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
สกูตเตอร์
ครับ
จักรยานถ้าจักรยานคันนู้นอันนู้นคือจักรยานไฟฟ้า
ใช่
อันนี้คือสกูตเตอร์
ใช่
อ๋อก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแหละ
ก็มันจะทำความเร็วไม่ถึงกับมอเตอร์ไซค์
อ๋อแต่ว่ามันไม่มีที่ปั่น
ไม่มีบิดอย่างเดียว
เหมือน บิดอย่างเดียวเหมือนถ้าพวกนู้นมีที่ปั่น
ใช่
โอ้โห
มอเตอร์อยู่ตรงด้านล้อหน้าในดุมเลย
โอ้โห มีเกียร์ไหมฮะเนี่ย
อันนี้ไม่มีครับบิดอย่างเดียวใช่
บิดอย่างเดียว โอ้ยโคตรเท่เลย คันเท่าไหร่
อันนี้เก้าหมื่นมันลายมันเป็นลายเส้นของอเมริกาชื่อมันโลมันชื่อนักแข่ง
เก้าหมื่นอ๋อ
มันก็เลยแพงแล้วจีนเขาไปซื้อลายลายเส้นเส้นนี้มา
จริงๆมันเป็นรถบิดไฟฟ้าว่างั้นเถอะ ไม่มีที่ปั่น แล้วถ้ามีพวกมีที่ปั่นเท่าไหร่
พวกนี้ที่ปั่นอยู่ที่แปดหมื่นหก
ถูกกว่า
ใช่สิบ
พวกมันปั่นได้จริงไหม
ปั่นได้จริง
ก็คือถ้าถ้าแบตหมดปั่นได้จริงใช่ไหม
ครับ
จักรยาน ไฟฟ้า โอ้โห แบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
แบตเตอรี่จะอยู่ ทางด้านในครับ
ข้างในนี้ใช่ป่ะ
ครับ
วิ่งได้ไกลไหม
อันนี้ถ้าเกิดปั่นไปด้วยแล้วก็ประคองไปเรียกว่าประคองไปถ้าเกิดประคองไปเริ่มสามารถไปได้ไกลถึงแปดสิบกิโล
ถ้าใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
ไฟฟ้าอย่างเดียวจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบกิโลครึ่งต่อครึ่ง
แต่เดี๋ยวถ้าเราปั่นนี้มันชาร์จไฟได้ด้วยป่ะ
มันไม่เชิงชาร์จไฟรู้จักมันเรียกว่าประคองเนี่ยมันจะมันถามว่ามันสร้างไฟไหมมันจะสร้างมอเตอร์อยู่ทางด้านล้อหน้าเวลาคุณผู้ชายปั่นไปใช่ปะมอเตอร์มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ
ไม่เชิง อืม
มันจะควบคู่กันช่วยเบาแรงลงผ่อนแรงลง
อ๋อ
มีเกียร์เป็นสาม speed
มีเกียร์ด้วย
มีหน้าปัดเป็นเอ่อดิจิตอลแล้วก็มีออกกิ่งออกมา
ก็คือสามารถปั่นไปมันจะไม่หนักเหมือนจักรยานจะเบาแล้วก็บุดบิดไปด้วย
ไม่หนักเบาหวิวเพราะมันแรงครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าปั่นแล้วมันจะชาร์จ recharge แบตเตอรี่เข้าไป
ใช่เรียกว่าประคองแบบมันถามว่ามันสร้างมัน
ประคอง ไปประหยัดแบตเตอรี่ไปว่างั้นเถอะ
ได้ประหยัดประหยัดขึ้นไป
โอ้โห แปดหมื่นกว่าบาทเองฮะสุดยอดเลย เบาหนักไหมเนี่ย
อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าโลครับอันนี้ไม่รวมแบต
เป็น ไม่รวมแบตยี่สิบเก้าโลเองเป็น
ยี่สิบเก้าโล
เฟรมเป็นเหล็ก
สามารถยกได้
เป็นเหล็กใช่ไหม
เป็นอลูมิเนียมอลลอย
อ๋อไอ้พวกเนี้ยอลูมิเนียมหมดเลย
ครับ
โอ้โหเหมือนไอ้พวกรถรถเสือหมอบเลย เฟรมอลู ไฟนี้ก็ติดใช่ไหมไฟไฟนี้มันปั่นจาก แรงหมุนของล้อใช่ป่ะ
ไฟ ใช่มันมันมีอยู่แล้วที่มันเปิดโชว์ได้
ใช้แบตด้วย
ครับ
ถ้าไม่หมุนไฟไฟตอนตอนรถวิ่งวิ่งอยู่ไฟมันใช้จากจากมู่เล่ของล้อป่ะ
ได้มันประคองเอาไว้ทุกส่วน
ประคองไว้
ได้เท่านั้นใช่แล้วระยะทางการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ถึงหกสิบกิโล
พวกนี้ก็คือรถรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะเนี่ย
ไฟฟ้าครับ
ไม่ใช้น้ำมันเลย
ไม่ใช้ครับ
โอ้ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามั้งเนี่ย
ใช่ไฟฟ้าเพียวๆ ตัวนี้เป็นตัวโมเดลอยู่สติ๊กเกอร์
แบบนี้เราต้องไปจดทะเบียนที่ขนส่งไหม
ใช่ขนส่งมันมีหมวดหมู่รถไฟฟ้าแล้ว
จดทะเบียน อ๋อเหรอจากไอ้พวกนี้ก็ต้องจดใช่ไหมฮะ
พวกนี้ไม่ต้องจดมันเป็นหมวดหมู่จักรยานกับสกูตเตอร์
จาก อ๋อจักรยานแต่นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องจด
เพราะความเร็วมันได้ถึงกับมอไซค์แล้ว
นี่เหรอ
เทียบเท่ากับ อันนี้ความเร็วเขายังล็อกไว้อยู่ที่เจ็ดสิบห้า
คันเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ที่มันไปต่อได้
คันเท่าไหร่
หนึ่งแสนเจ็ดพันบาท
แสนเจ็ดพันบาท ไม่แพงเนาะ เทียบกับรถ
แต่แต่บางคนถ้าบอก
ไอ้พวกบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ เออเอออย่าถ้าถ้าเทียบกันตรงๆมันถามว่าแพงครับ แต่บางคนที่ผมเวลาบอกราคาไปเนี่ยเขาบอกว่าแพงเพราะแต่แต่ตอนนี้ต้องขออธิบายก่อนที่มันแพงเพราะว่าตอนนี้ เรานำเข้ามาภาษีเต็ม
อืม
เต็มทุกอย่าง
ต่อไปถ้ามาผลิตในประเทศ
ใช่ผลิตในประเทศจะราคา
จะถูกกว่า
ลดหย่อนเข้าตัวก็ได้
เพราะมันเป็นรถไฟฟ้าด้วย
ครับ
ชาร์จชาร์จนานไหมฮะกว่าจะเต็มเนี่ย
ที่มัน หกถึงแปดชั่วโมง
ก็กลางคืนชาร์จไว้กลางวันไปขี่กลางคืนชาร์จไว้กลางวันไปขี่
แต่ที่มันแพงหลักๆอีกหลักเลย คือแบตเตอรี่ ก้อนหนึ่งนี้ตกทุกเกือบทุกคันลูกละสองหมื่น up
แต่ว่าใช้ได้นาน
รับประกันสามปีครับ
สามปี
มอเตอร์ก็สามปี
ก็เราไม่ต้องเติมน้ำมันไง
ไม่ต้องเติมถ้า
ใช่ป่ะ
ถ้าไฟนี้ตก การชาร์จหนึ่งชั่วโมงตกสี่บาท
สี่บาทโอ้โห
ใช่ถ้าเทียบเป็นชาร์จเต็มก็ก้อนหนึ่งมันเฉลี่ยหกถึงแปดชั่วโมงก็เท่ากับว่าใช้ไปแค่สามสิบสองบาท
สามสิบสองบาท
เทียบกับน้ำมันสามสิบสองบาทได้แค่ลิตรนิดๆใช่
ใช่ก็วิ่งได้นิดเดียว อันนี้วิ่งได้ประมาณ
อันนี้หกสิบโล
หกสิบโลหกสิบโลน้ำมันเนี่ยประมาณ
แต่อันนี้อย่าเทียบกับตัวนี้ลองเทียบกับตัวที่มัน ที่มันวิ่งได้ไกลกว่านั้นอย่างเช่นตัวพวกนี้สามารถวิ่งได้ร้อยสี่สิบกิโลอันนั้นจะเห็นผลเลยว่าคุ้ม
โอ้โห คุ้มจริงๆพวกนี้ก็คุ้มแหละหก
อันนี้มัน
หกสิบโล
ไว้วิ่งบนชายหาด มันก็เลยทรงแบบว่า ใหญ่ๆมันหนักล้อด้วยแหละครับความเร็วมันเลยใช่
โอ้โหมัน มันเหมือนรถอนาคตเลยนะ แบบว่าโอ้โหรถ รถอวกาศ
อืม
ยอดจริงสวยงาม เดี๋ยวตอนมาเข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆก็คงจะถูกกว่านี้
ใช่
ตอนนี้เป็นรถต้นแบบ
เราใช่เราจะนำแบบว่า part part เข้ามาแบบประกอบที่นี่เลยโดยตรง
นะอืม